กลายเป็นพี่หนูแหม่มสองไปเลยค่ะ แห่เทียบดีเจดาด้าเหมือนเคสของสองเพื่อนซี้สองแหม่มออกตัวแรงแทนเพื่อน สุดท้ายเจ็บตัวฟรีค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะที่ทางดีเจดาด้าวรินดาค่ะ ออกมาปกป้องเพื่อนสนิทอย่างนานาไรบีนาปมข่าวดาราตัวแม่เบี้ยวเงินเพื่อนดารา สี่ร้อย ล้านบาทในรายการแฉบอกว่าได้คุยกับนานาแล้ว เรื่องระดมทุนไม่มีตัวเลขไม่ใช่ อยากรู้ใครเป็นสารตั้งต้นเมาเรื่องนี้ข่าวมั่วไม่มีผู้เสียหายทั้งนั้น เพื่อนสนิทก็ไม่มีใครโดนนานายืมเงิน ก่อนที่นานาจะออกมายอมรับว่าอักษรย่อนอหนูคือตนจริงๆ ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะดาด้าเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดทาง TikTok โดยได้ชี้แจงทั้งน้ำตาถึงมุมของตนว่าทำไมถึงออกมาปกป้องเพื่อน พร้อมยอมรับว่าหลังจากได้รู้ความจริงก็ตกใจและเสียใจกับสิ่งที่เพื่อนทำ ตนไม่โกรธไม่เกลียดแต่เสียใจเสียความรู้สึกถามว่าจะเลิกคบไหมคงเลิกไม่ได้เพราะคบกันมา สามสิบ ปีครอบครัวรู้จักกันหมด มีโปรเจกต์ที่ต้องลงทุนด้วยกัน แต่นานาสารภาพว่าเอาเงินไปใช้แล้วแบบผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งนานาขอโทษ และจะใช้เงินคืนภายหลัง ทางดาด้าก็ให้อภัย คุยกับนานาล่าสุด ใครจะเลิกคบหรืออยู่ต่อ ดาด้าบอกกับนานาว่าต้องยอมรับผลที่ตามมา เพราะสิ่งที่นานาทำคือ ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มันไม่ถูกต้อง มันเป็นการดูถูกความไว้ใจของเพื่อนนานาบอกว่าถึงแม้จะไม่เหลือใครคบสักคน ก็จะพยายามหาเงินมาใช้ ตนเข้มแข็งมาตลอด ดราม่าอะไรมาก็ไม่หวั่น แต่ครั้งนี้ไม่ไหวจริงๆ เหมือนถูกหักหลัง สุดท้ายอยากให้นานาคนเดิมกลับมาคนเดิมที่ด้าเคยรู้จัก
ข่าวที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นได้ยังไม่รู้นะหลังจากจบรายการแฉเนี่ยก็ยังไม่รู้พอเช้าวันเสาร์วันนั้น เอ่อวันที่ด้าที่นานามีข่าวใหม่ๆรู้สึกน่าจะเป็นวันวันพุธใช่ไหมคะที่ข่าวออกวันพฤหัส ก็คุยกันนิดหน่อยเพราะว่าด้ายุ่งงานยุ่งก็ยังไม่มีเวลาคุยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่างที่จะแบบมานั่งคุยเคลียร์กันเคลียร์ใจกับเพื่อนเพราะข่าวมันก็ออกมาเยอะ เช้าวันเสาร์ก็ได้มีการไปที่บ้านนานา เดี๋ยวก่อน เอ่อ วันเสาร์ก็ได้มีการเคลียร์ใจก็เพื่อนก็ เล่าความจริงทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นแบบไม่โกหก เล่าความจริงทั้งหมดว่าเออ เพื่อนมีมีหนี้สินยังไงแล้วก็การแก้ปัญหาของเพื่อนอะ เป็นการแก้ปัญหาที่เหมือนที่นานาเล่าที่ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ด้าได้ได้รู้ก่อนที่นานาจะขึ้นไลฟ์วันนั้นแล้วก็นานาก็เล่าว่า นานา เป็นหนี้ใครบ้างวิธีการในการแก้ปัญหาของนานาตัดสินใจโดยการที่ไป กู้เงินอะไรต่างๆตามที่เป็นข่าวทุกคนซึ่งก็ทำให้ด้าตกใจ แต่ ก็ได้มีการเคลียร์กันนานาก็มีการขอโทษขอโทษด้า ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเป็นการพูดแบบเหมือน ไม่ใช่ไม่ทั้งหมดด้วยแต่มันเป็นพูดที่คนละแบบกับสิ่งที่ ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วเราที่ผ่านมาระหว่างปีกว่าๆเนี่ยที่นานาเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยปีสองปีเนี้ยเราเราเข้าใจคนละแบบกับกับความเป็นจริง เสร็จแล้ว เพื่อนรอบข้างนานาที่มีปัญหากับนานาเนี่ยก็ไม่เคยมีใครที่จะมาเล่าให้ด้าฟังหรือพูดถึงหูด้าเลยทำให้เราอ่ะไม่เคยรู้ระแคะระคายเรื่องนี้เลย อะไรประมาณเนี้ยจนกระทั่งวันที่ใกล้จะเป็นข่าวหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยด้าก็ได้มีการคุยกับนานาอยู่เลยเพราะว่าตอนนั้นข่าวมันมาเป็นระยะระยะและเราก็ได้มีการคุยกันว่าแบบเอ้ยมันเริ่มมีข่าวลือแบบนี้ด้ายังคุยกับนานาเลยบอกว่าเออมันยังไม่มีใครมาถามด้าเลยนะว่าแบบมันมีข่าวว่านานาไปแบบไปยืมเงินคนนู้นคนนี้หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยมีข่าวเรื่องเนี้ยมาถึงหูด้าเลยแล้วยังพูดกันเล่นๆเลยบอกว่า เออใครจะให้นานาได้ยืมตังค์สามร้อยสี่ร้อยล้านเลยประมาณเนี้ยเราพูดเล่นกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนั้นเนี่ยทำไมด้าถึงมั่นใจแล้วก็ออกมาปกป้องเพื่อนทีนี้ตัดกลับมาเช้าวันเสาร์ที่ได้มีการเคลียร์ใจกับเพื่อน ก็ได้รู้ความจริง ทุกอย่าง ยอมรับว่าตกใจ อืมยอมรับว่าตกใจแล้วก็นานาก็เลยออกมาขอโทษด้าซึ่งซึ่งเราก็ได้มีการเคลียร์ใจกันแล้วก็ก็ให้อภัยเพื่อนกับกับสิ่งที่เพื่อนอาจจะแบบ ไม่อยากไม่กล้าที่จะพูดความจริงกับเราว่านานาไปทำอะไรบ้างแบบนี้ค่ะก็ได้มีการเคลียร์ใจกัน ทีนี้ ยังไงดีอ่ะคือ หลังจากนี้มีคนถามว่าแล้วพี่ด้าจะ อันฟอลโล่ นานาไหมหรือจะแบบจะจะทิ้งเพื่อนไหมหรือยังไงเอาความรู้สึกด้าก่อนตอนนี้ยอมรับว่าเสียความรู้สึกกับสิ่งที่นานาทำแต่ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน ยังไงดีอะความความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนอะเราเรารู้สึกว่ามันมันผูกพันมากคือไม่ได้มองนานาเป็นเพื่อนอะด้ามองว่านานาเป็นเป็นเหมือนแบบครอบครัวเพราะว่าสมัยก่อนแม่ด้ากับแม่นานาก็รู้จักกัน เหมือนเหมือนมันเราเป็นแบบครอบครัวเดียวแบบเหมือนสนิทกันทั้งทั้งครอบครัวทุกคนเข้าใจปะถ้าถามว่าวันนี้ให้อภัยนานาไหมคือด้าไม่ได้แบบไม่ได้แบบในความรู้สึกนะ ไม่ได้ไม่ได้เกลียดนานาแล้วก็ไม่ได้โกรธนานาแต่ยอมรับว่าเสียใจกับกับสิ่งที่เพื่อน เพื่อนทำกับเราเอาแบบนี้ดีกว่าแบบเนี้ย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ด้ารู้สึกตกใจก็คือการตัดสินใจของเพื่อนว่าทำไมเพื่อนถึงต้องตัดสินใจ ทำแบบนั้นไป ทุกคนเข้าใจไหมความรู้สึกตอนนี้มันมันยอมรับว่ามันเหมือนคนอกหักอืมมันเหมือนคนอกหักว่าสิ่งที่เรารับรู้มามันมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วคำถามอ่ะก็มันก็จะเป็นคำถามที่รู้สึกว่าเพื่อนทำไมถึง ไม่พูดความจริงกับเราตั้งแต่แรกมันมันเป็นคำถามอันนั้นมากกว่าเออ ถามว่าจะทิ้งนานาไหม ก็ มันมันเป็นเพื่อนกันมาประมาณแบบเกือบสามสิบปีทุกคนจะตัดเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าหนึ่งลูกๆเราก็สนิทกันลูกๆเราเขาก็เป็นพี่น้องกันรู้จักกัน อืมมันก็ยากในการที่จะแบบตัด ออกไปแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ยอมรับว่าสับสน ว่าหลังจากเนี้ยอะไรคือความจริงอะไรคือสิ่งที่เพื่อนพูดอ่ะมันจะมันจะเป็นความจริงอีกไหมอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยนะทุกคนอยากให้เข้าใจมุมของดา อืม
ซึ่งจากกรณีที่ดีเจดาด้าออกตัวแรงปกป้องเพื่อนจนล้อฟรีนี่เองนะคะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหย้อนนึกถึงข่าวดังในอดีตกับคู่เพื่อนซีอย่างพี่หนูแหม่มสุริวิภากับพี่แหม่มคัทลียาค่ะที่เคยมีกระแสข่าวว่าเบลโลแต่พี่หนูแหม่มเนี่ยออกตัวแรงปกป้องพี่แหม่มคัทลียาแบบสุดโต่งเช่นเดียวกับดีเจดาด้าที่ปกป้องเพื่อนอย่างนานานะคะซึ่งต้องบอกว่าการท้องก่อนแต่งในสมัยก่อนนะคะแน่นอนว่าไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมและยิ่งเป็นคนดังแล้วนั้นอนาคตดับวูบแน่นอนค่ะและชื่อเสียงของพี่แหม่มคัทลียาก็คงไม่ต้องพูดถึงกับฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงคนแรกค่ะย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างพี่แหม่มคัทลียาก็ถูกสื่ออย่างซอเจ็ดและชาวเน็ตเมาส์มอยว่าเป็นโลค่ะหรือว่าท้องก่อนแต่งจนทำให้ทางด้านพี่หนูแหม่มเนี่ยออกตัวแรงออกมาแก้ตัวแทนน้องสาวสุดที่รักว่าไม่จริงข่าวมั่วแก้ต่างแทนแบบเสียงแข็งแต่จนกระทั่งต่อมาค่ะทางด้านพี่แหม่มคัทลียาและก็สามีบีบีสงกรานต์ค่ะพร้อมกับครอบครัวได้จัดแถลงข่าวการตั้งครรภ์ห้าเดือนจนเป็นที่ฮือฮาไปทั่ววงการซึ่งในขณะที่แหม่มคัทลียาและครอบครัวกำลังดีอกดีใจกับข่าวดีนี้ทางด้านของพี่หนูแหม่มสุริวิภานะคะเพื่อนรุ่นพี่คนสนิทของพี่แหม่มคัทลียากลับได้แต่รู้สึกเสียใจเพราะครั้งหนึ่งค่ะเจ้าตัวเคยออกมายืนยันว่านักแสดงรุ่นน้องคนนี้ไม่ได้ท้องอย่างเสียงปากเสียงแข็งและพี่หนูแหม่มนะคะก็รู้ข่าวเป็นคนสุดท้ายจากนักข่าวทั้งทั้งที่ตนเองเนี่ยสนิทกันมากทำเอาถึงกับปล่อยโฮเลยทีเดียวเสียใจที่ด่าสื่อไปเมื่อครั้งที่ออกมาแก้ตัวแทนน้องสาวสุดที่รักพร้อมยอมขอโทษสื่อและก็ขอวอนซอเจ็ดค่ะให้เตือนเด็กในเน็ตเลิกด่าตนสักทีซึ่งในตอนนั้นนะคะทำให้ปิดตำนานรายการสมาคมชมดาวที่มีสองเพื่อนซีอย่างสองแหม่มเป็นพิธีกรเลยทันทีและทำให้ทั้งคู่เนี่ยหมางเมินกันนานถึงสิบปีเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วความรักก็ชนะทุกสิ่งนะคะเมื่อทั้งสองแหม่มกลับมาคืนดีกันปิดฉากตำนานเกาเหลาสิบสองปีกลับมาสานสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งโดยมีคุณแม่ของพี่แหม่มคัทลียาทำหน้าที่เป็นกาวใจนั่นเองค่ะ